ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องครับ มาติดใหญ่กันเลยมื้อนี้ เย้ ฮ้อนอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ หายทวนๆนะครับพี่น้องครับ โอ้ย หนาวพี่น้องครับ ลองเอาไม้ไปทางเขียวพี่น้องครับ โอ้ มันยังเหรอเนี่ย โอ้ ไปทางไหนเนี่ยเนาะ แนวแซ่บ แนวมัก กับข้าวอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ แกงหนังครับพี่น้องครับ โอ้ย แกงขี้เหล็กพี่น้องครับ ใส่หนังวัวพี่น้องครับ เผาไฟดีๆ ทุบต้มใส่นำกันเนาะ ขมอำลำจังหน่อยเนาะ ขมพอดี แต่จืดหลายบ่แซ่บครับพี่น้องครับ บรรยากาศพี่น้องครับ เปิ้นเกี่ยวข้าวแล้วเหรอ ลงไฮ่นาเลย แจ่วพริกดิบด้วยพี่น้องครับ ใส่ลงหัวยังไง ตำใส่กระเทียมแล้วก็ผักชีหอม มา เข้ากันมากเลยเดี๋ยวนี้ แม่นอีหลี โอ้ มีก้างจักหน่อยแล้วครับ ก้างใบอะ ตะไคร้พี่น้องครับ เปื่อยเบิด ใส่ก้างใบจักหน่อยนะพี่น้องครับ แกงขี้เหล็ก สูตรบ่าวมัด ก็ประมาณโมงครึ่งเด้อพี่น้องครับผม ยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องครับผม ความคำนี้ซะ เด้อ อย่าที่ร่างครับผม คุณผู้ชมนำ หอมเลยครับ หอม หอมหนังวัวนะครับ จี่ใหม่ๆนะครับน้อง พี่น้องครับ เอามาตื่มจักหน่อยครับพี่น้องครับ เป็นกองออเนาะ จะเป็นกองอะเนาะเลยมัน พี่น้องครับ หาว่ามาตั๋วเนี่ย ของแท้ โอ้ นี่ครับ มีกลางใบจักหน่อย แซ่บพี่น้องครับ ซ้ำนี่ละ เดี๋ยวบ่เบิด กินข้าวยามมื้อเช้าแซ่บนะพี่น้องครับ อากาศเย็นๆบ้านเฮา บรรยากาศมีฉันผู้เดียวตอนนี้ เข้าท่าได้ละ จ้ำแจ่วแล้วก็มาคุยจั่งสิแซ่บเด้อพี่น้องครับ เบิ่ง ผมสิคุยให้เบิ่ง นี่คุยแล้ว เพื่อพี่เพื่อน้องซะบัดนี้ โอ้ นี่ แซ่บสู่คำเลยพี่น้องครับ มันเข้ากับบรรยากาศนำ แล้วก็อากาศเย็นนำพี่น้องครับ หอม แกงใส่ยานางข้นๆ ครับพี่น้องครับ ทุบหอมแดงนะครับ ทุบหอมแดงใส่เด้อนะครับ จั่งสิเข้ากัน โอ้ เอาลาบงัวมาแลกก็บ่ยอมนะครับตอนนี้ แซ่บพี่น้องครับ นี่ พี่น้องครับ กินพอสมมาพาควรพี่น้องครับผม ช่วงสายๆนะพี่น้องครับ ผมก็สิได้ไปงานบอกนะครับ กัดข้างถนัดคักๆ กันนะ ข้างซ้ายเนี่ย โอ้ พี่น้องครับ แซ่บครับ งานแห่พี่น้องครับ บ้านวังเขเด้อ สิลงคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ เหมือนความเคลื่อนไหวนะครับ งานแห่บุญกฐิน อีกหมู่บ้านหนึ่งครับพี่น้องครับ อิ่มพอดีพองาม เออ ถอยยังไงพี่น้องครับ หอบตอเฟียงห่วยๆ พี่น้องครับ เขาเจ้าใส่รถเกี่ยวนะพี่น้องครับ อีก 3 เดือนพี่น้องครับ ก็ครบขวบ ผมมาอยู่บ้าน คราวเดียวพี่น้องครับ สิปีหนึ่งล่ะ เร็วคัก ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามนำแหน่ครับ ช่องบ่าวมัสพาเพลินเด้อพี่น้องครับผม แนวใดบ่ดีขอโทษขออภัยครับผม ชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มีแนวดีๆ นะครับ เข้ามาร่วมนำนะครับ บรรยากาศนะครับ ท้องไฮ่ท้องนา ขออยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ แซ่บคักมื้อนี้ แกงขี้เหล็กใส่หนังวัว เผาไฟดีๆ ทุบๆๆๆ